สายใยผูกพันเกี่ยวก้อยกันฉันพี่กับน้อง จับมือกันร่วมประคองห้วยคลองหนองป่าเขา เราไป
สวัสดีครับวันนี้ลุงแดงอยู่ที่จังหวัดพะเยาได้รับเกียรติจากท่านผอ.กศน.จังหวัดพะเยาเชิญให้มาเป็นวิทยากรบรรยาย 2 วันเต็มๆวัตถุประสงค์ของการจัดเป็นอย่างไรเราไปฟังจากท่านและผู้ที่ผ่านการอบรมกันนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันมีนากิติชานนท์ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดพะเยาค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากลุงแดงค่ะที่ได้มาเป็นวิทยากรบรรยายให้กับเราในการจัดโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานเป็นทีมสู่การจัดกระบวนการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ของสำนักงานกศน.จังหวัดพะเยานะคะ วัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้เนี่ยเพราะว่าเรามองเห็นว่าการทำงานเป็นทีมนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะขับเคลื่อนการจัดการศึกษาของเราไปสู่คุณภาพการศึกษานะคะ เพราะว่าคนของกศน.หรือกลุ่มเป้าหมายก็ดีเนี่ยเรามีเป้าหมายที่หลากหลาย เพราะฉะนั้นการที่คุณครูได้มีโอกาสทำงานร่วมกันในภายในองค์กรเนี่ยมีการคิดแบ่งปันความรู้แชร์ความรู้ซึ่งกันและกันเนี่ยนั่นคือการทำงานเป็นทีม จะทำให้การขับเคลื่อนงานไปสู่คุณภาพได้เป็นอย่างดีค่ะ เราจึงเชื่อว่าการที่คุณครูเนี่ยทำงานร่วมกันเป็นทีมจะนำไปสู่การยกระดับคุณภาพให้กับผู้เรียนได้ค่ะ เราจึงจัดโครงการนี้ขึ้นและได้ รับเกียรติจากท่านวิทยากรที่มาอบรมในครั้งนี้ แล้วเราก็เชื่อว่าคุณครูค่ะได้รับประโยชน์อย่างยิ่งจากการรับฟังจากท่านวิทยากรค่ะ
สวัสดีครับผมดวงชีพกันทะเลครับครูผู้ช่วยจากกศน.อำเภอภูซางครับผมเป็นตัวแทนผู้เข้าอบรม ในการอบรมเรื่องทีมเวิร์กครับผมความรู้สึกประทับใจมากเลยครับมีกิจกรรมมีการบรรยายต่างๆนะครับ อันดับที่สำคัญเลยคือไม่ง่วงนะครับผม คือประทับใจมากก็ตรงที่ความต้องการของแต่ละเจนมีไม่เท่ากันซึ่ง อาจารย์เนี่ย ผู้เป็นวิทยากรเนี่ยสามารถดึงความต้องการหรือหาจุดเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของแต่ละเจนให้มาอยู่ในจุดที่ยอมรับซึ่งกันและกันได้ครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับแล้วก็ สุดท้ายแล้วนะครับไม่ว่าจะทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับคนเรามักคิดถึงครอบครัวเสมอนะครับอย่าลืมกลับไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ผู้มีคุณของท่านด้วยนะครับยินดีมากเลยครับที่ได้มาอบรมแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้เข้าอบรมครั้งนี้แล้วก็จะกลับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันและในการทำงานได้อย่างแน่นอนครับขอบคุณมากเลยนะครับ
สวัสดีนะคะ วันนี้ก็ได้มาอบรมในโครงการพัฒนา ศักยภาพของครูประจำตำบลนะคะ ก็สิ่งที่ได้จากวันนี้ก็คือว่า เราได้ประโยชน์ในเรื่องของการคิดที่จะทำงานเป็นทีมนะคะ การคิดทำงานเป็นทีมเนี่ยมันจะมีปัจจัยนะคะองค์ประกอบหลายอย่างนะคะ แต่สิ่งที่เรียนรู้ในวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการยอมรับความคิดเห็นนะคะของเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วก็รู้จักปรับนะคะ แก้ไขสิ่งที่เราเนี่ยบกพร่องนะคะ ก็พัฒนาให้ดีนะคะ แต่เราจะต้อง มองตัวเองว่าเราเป็นคนมี คุณค่านะคะ เหมือนกับว่าเราต้องเชื่อมั่นก่อนว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เก่งแล้วก็ทำได้ แล้วเราจะมีกำลังใจค่ะ อย่าคิดว่าตัวเองไม่มีค่านะคะ ต้องคิดในทางบวกแล้วพลังความคิดจะมาเองนะคะ นอกจากนี้ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างบุญนะคะ บุญนี่คือว่าเราสร้างได้ทุกที่นะคะแม้แต่ทานนะคะ ทานทางด้านการพูดนะคะ วาจาใจอะไรเงี้ยค่ะได้หมดเลยเป็นบุญหมดเลยค่ะ ก็ได้เยอะมากนะคะ ที่สำคัญเกี่ยวเรื่องการที่เราระลึกถึงบุญคุณของผู้มีพระคุณนะคะอย่างเช่นบิดามารดาเนี่ยนะคะ ถ้าเราเนี่ยระลึกถึงท่านบุญกุศลทั้งหลายแหละก็จะช่วยหนุนนำให้เราเนี่ยประสบแต่ความก้าวหน้านะคะ สิ่งที่เป็นปัญหาก็จะ คลาดแคล้วไป ตรงนี้ค่ะก็ประทับใจนะคะ ปกติแล้วการอบรมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเราก็เรียนรู้จากทฤษฎีเนาะเราไม่ได้ฝึกปฏิบัตินะคะ สิ่งที่ได้รับคือได้ฝึกทักษะการคิด โดยที่เราจะเห็นเป็นรูปธรรมนะคะอย่างเช่นการใช้ก้อนหินที่เอามาทำกิจกรรมนะคะ ตรงนี้ก็ได้ประโยชน์เยอะ ก็เป็นเรื่องของสะท้อนความจริงขององค์กรนะคะว่าในองค์กรเนี่ยมันจะมีคนหลายประเทศนะคะ แล้วเราจะทำยังไงให้อยู่ร่วมกันนะคะกับคนหลาย ๆ ประเทศได้
ท่านค่ะ แล้วก็ จะเป็น ลูกที่ดีของพ่อตลอดไปค่ะ
สาธุ คุณพ่อคุณแม่ครับ เพราะว่า ไม่เคยแสดงแบบ กราบเท้าท่านเลย
ที่ผ่านมาท่านก็เป็นห่วงเราหมดแต่เราก็ เป็นลูกที่ ทำให้ท่านแบบ เป็นห่วงแล้วก็ เป็นลูกที่ดีแบบ สัญญากับท่านว่า จะเป็นคน
ครับและนี่ก็คือผลสำเร็จจากการจัดหลักสูตรในครั้งนี้ ลุงแดงประทับใจผู้เข้ารับการอบรมและบรรยากาศของการอบรมมากๆ จึงได้มอบค่าบรรยายทั้งหมด 10,000 กว่าบาท บวกกับสิ่งที่ผู้เข้าอบรมได้มีความศรัทธาในสิ่งที่ลุงแดงได้เล่าให้เขาฟังร่วมบุญร่วมกุศลเพื่อจะรวมเงินไปตั้งมูลนิธิหัวใจไม่แพ้ ซึ่งในวันนี้เราได้เงินถึง 17,355 บาท เงินก้อนนี้ลุงแดงตั้งใจจะไปเปิดบัญชีเพื่อรวบรวมให้ได้ 200,000 บาท แล้วจะตั้งเป็นมูลนิธิหัวใจไม่แพ้ เมื่อลุงแดงมีเวลาหน่วยงานไหนไม่มีสตังค์ลุงแดงจะเดินสายไปบรรยายให้ฟรี เพื่อให้ทุกท่านละชั่วทำดีทำใจให้เบิกบานด้วยปัญญา โดยเฉพาะในสำนักปฏิบัติธรรมต่างๆ ที่ลุงแดงไปปฏิบัติธรรม ที่ใดทำให้ใจลุงแดงเป็นสุขที่นั่นคือที่ปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะร้านที่ทำให้ คนมีความสุขก็คือร้านดนตรีสดทุกแห่ง ลุงแดงจะเดินสายไปบรรยายธรรมะให้เขา ดึงคนรุ่นใหม่ให้มาสนใจธรรมะ หลังจากนั้นค่อยส่งเขาไปเรียนรู้ขั้นสูงต่อไป ละชั่วทำดีทำใจให้เบิกบานด้วยปัญญา นี่คือเจตนารมณ์ของลุงแดง ขอให้คนไทยทุกคนมีความสุข เราจะก้าวข้ามความขัดแย้ง เราจะให้อภัยกัน และเมื่อนั้นเมืองไทยจะเป็นมหาอำนาจของโลกด้านปัญญา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปนะครับ พี่น้องชาวไทยครับ
คือกศน.